นั่งถารถเมล์จ้ะพี่น้อง นั่งถารถเมล์นะคะ เบิง แอปเช็คนะคะ แอปเช็คอันนี้ แอปเช็ครถเมล์นะคะ รออยู่รอสิบนาทีนะคะนี่ เป๊ะอยู่ ใครอยากดูนะคะ ใครอยากเช็ค ใครอยากจะเช็ครถเมล์นะคะ ว่ารถเมล์มันมาประมาณจักโมงนะคะนี่ เช็คได้นะคะ แอปนี้นะคะ แอปนี้เด้อพี่น้อง เช็ครถนะคะ นี่จ้ะเห็นบอสีเขียวๆนะคะ นี่จ้ะ map ยังนี่นะนี่จ้ะเช็ครถเมล์นะคะ เช็คที่อยู่นะคะว่ากี่กิโลนะคะ เข้ากับพิมพ์ไปเลยเนาะเข้ากับพิมพ์เป็นภาษาเกาหลีนะพี่น้อง พิมพ์เป็นภาษาเกาหลีนะคะ นี่เข้ากับพิมพ์ไปว่ารถเมล์มันมีเท่าใดมันก็จะเข้าเลือกชุลโทกชัก อันนี้นะคะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ว่ารถเมล์มีเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ มีบอกหมดนะคะ สะดวกสบายมากเลยนะคะนี่ ตลาดนัดเกาหลีนะคะ ตลาดนัดเกาหลีมีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ พามาเดินตลาดนัดเกาหลีนะคะ ตลาดนัดเกาหลี คล้ายๆตลาดนัด คล้ายๆตลาดนัดสิบหาคำบ้านเฮาบ่อยู่ นี่แต่ผัก คล้ายๆตลาดนัดสิบห้าค่ำบ้านเรา ตลาดนัดก็มีเสื้อผ้าผู้เฒ่าของกินของใช้ผู้เฒ่านะคะนี่ เอาปลาบ่อยู่นี่นะปลานี่ไปทอดแซ่บเด้อ
ชิมแน่ชิมแน่ อันนี้ อะไร
ของแท้บ่
ไม่รู้
คือบ่
คืออยู่
คือบ่
คืออยู่อีกกล่อง
กินทำไม
มันมัน น้ำตาล น้ำตาลกับหวานค่ะชิมแน่เด้อ ข้างในมันเป็นหยัง
เอากัดโลด
ให้ชิมแน่คำนึง เขียนนี้ก็ได้บ่ ข้างในเป็นฮอทดอก
ขอลองชิมนิดนึง
อืม
ขอลองชิม
แบบอยู่
เอาเมียอย่าไป
หมอเป็นน้ำตาลแต่ว่า
อย่าไป
น้ำตาลคือบ่หวาน
อย่าไป
น้ำตาลเต็มปากเลย แซ่บอยู่
แซ่บบ่
ใส่มือกินได้ปะ เราอยากกินเนาะ
พาหลานมากินคิมบับนะคะแทนคุณ แซ่บบ่